คลิปนี้ปาจะพามาเล่นท่าเล่นคลิปยาวนะคะ ก็คือ แขนก็คือเล่นทุกส่วนของร่างกายนั่นแหละนะคะ จะเริ่มที่คลิปยาวนะคะ เล่นแขนก่อนแล้วก็จะไปขาแล้วก็จะไปก้นนะคะ ตามนี้เนาะปาจะไปลงที่ Facebook หลักนะคะโอเคเนาะอ่าท่าแรกนะคะ จะเล่นท่าแขนนะคะ อย่างนี้นะหงายหลังมือก่อนนะคะ วาดขึ้นอย่างนี้ อย่างนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องไว้นะคะน้ำหนักปาแนะนำตามที่เราไหวนะนะคะ อย่าไปเริ่มที่น้ำหนักเยอะนะไม่งั้นมันจะทำให้เรา เกิด กล้ามเนื้ออักเสบนะคะอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่เกร็งหน้าท้องไว้เวลายกขาขึ้นห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่าท่าต่อไป ถ้าหงายหลังมือจะล้าวช่วงนี้นะคะจะไม่ล้าวข้างในจะล้าว ช่วงข้างหลังของของแขนนะคะ อ่าทีนี้ คว่ำหลังมือเนาะท่าแรกพูดผิดทีนี้หงายหลังมือนะคะ อ่ายังไม่เล่นท่านี้ก่อนนะมันมันจะไปต่อไม่ได้มันล้าว <laughs> อ่า อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สองเกร็งหน้าท้องสามเกร็งหน้าท้องให้ได้นะสี่ ห้า หก ล็อกลำตัวไว้เจ็ด แปดล็อกลำตัวอย่างนี้เก้า สิบอย่าให้หลังแอนอย่างนี้นะ ล็อกพุงไว้ล็อกลำตัวอย่างนี้นะคะ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าอ่า ท่าต่อไปหงายหลังมือนะคะอย่างนี้นะ ยกเท้าขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้าอ่า ท่าที่สี่นะคะ ยกขึ้นอย่างนี้นะ ล็อกลำตัวไว้นะ เวลาเราเล่นไปสักพัก หลังเราจะแอนอย่างนี้ เก็บพุงเข้าไปนะคะล็อกไว้ อย่างนี้นะคะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า ท่าที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> ลืม อ่ะท่าต่อไปจำไม่ได้แล้วว่าท่าที่เท่าไหร่ วาดลงอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ น้ำหนักนะคะ ปาแนะนำอย่างนี้นะ ถ้าคนที่ไม่เคยใช้น้ำหนักในการออกกำลังกายเลย อย่าโดดไปที่น้ำหนัก สอง โล สาม โล สี่ โล ให้เริ่มจาก ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า อย่างเงี้ย หนึ่ง โล ถ้าท่าแขนนะปาแนะนำเป็นคนเริ่มต้นนะ ศูนย์จุดห้า นะคะ หนึ่ง โล ถ้าเราโดดไปที่ สอง โลเลย มันไม่ได้ เล่นแค่วันเดียวพรุ่งนี้มาคือแขนไปไม่ได้แล้ว อันนั้นนะหมายถึงว่ากล้ามเนื้อเราอักเสบ คนที่ยังไม่เคยใช้น้ำหนักปาแนะนำเริ่มจากเบานะคะ แต่ถ้าคนที่เคยใช้น้ำหนักแล้วเขาชินแล้ว เขาสามารถที่จะไปแบบ สามโล สี่โล ห้าโลได้นะคะ เหมือนปาปาใช้ ห้าโลนะคะเนี้ย แล้วถ้าเป็นท่าแขนปาจะใช้อยู่ที่ ห้า แล้วก็ เจ็ดจุดห้า นะคะ ขึ้นอยู่กับท่าที่เราเล่นเนาะ แต่ถ้าเป็นท่าที่เหวี่ยงอย่างเงี้ย ส่วนมากปาจะใช้ เจ็ดจุดห้า นะคะ เพราะว่ามันออกแรงเหวี่ยงจากหน้าท้องด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นเล่นแขนลักษณะอย่างเงี้ยปาจะใช้ ห้า โลนะคะ โอเคเนาะ อ่ะ ไปต่อ ยืนลักษณะนี้นะคะ นะ ลักษณะนี้แล้วเวลาเรายกนี้เตะขาออกไป เตะออกไป มันจะได้ในส่วนของหน้าท้องด้วยนะคะ เตะออก ถ้าใครมีถุงทราย ลองใส่ถุงทรายเข้าไปนะคะ เวลาเราขยับ มันจะได้ในส่วนขาด้วยนะคะ อ่า จะหันหน้าให้ดูเนาะ อย่างนี้นะ เกร็งหน้าท้อง ล็อกลำตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า รู้ไหมถ้าหงายหลังมืออย่างเงี้ยมันจะล้าส่วนไหน มันไม่ล้าตรงนี้นะ มันจะล้าตรงนี้นะคะ มันจะโดนตรง ตรง ตรงช่วงแขนเนี่ย ตัวเนี้ยนะคะ อ่ะ มีท่าไหนอีก จำลืมท่าละ แล้วก็ เอาเป็นท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ท่าขึ้นสองข้างนะคะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เกร็งหน้าท้อง สี่ เวลายืนอย่างนี้ ปกติจะยืนอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีนี้ถ้าเราออกกำลังกายในท่ายืนเรา เก็บพุงเข้าไปอย่างนี้นะคะ ล็อกลำตัวไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอ้ย ใครชอบแขนจัดตามคลิปนี้ได้เลยค่ะปาจะทำเป็นคลิปยาวเนาะ แขน ก้น ขานะคะ ก็คือเราเล่นแขนเราได้หน้าท้องด้วย เราเล่นท่าสควอตเราได้ก้นได้หน้าท้องด้วย เล่นขาเราได้หน้าท้องด้วย ขึ้นอยู่กับการเกร็งด้วยนะคะ อ่ะ ท่าสุดท้ายของแขนนะ จะ อย่างนี้นะคะ ยืนประมาณนี้ ล็อกตัวไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะแถมอีกท่าหนึ่งท่าสุดท้าย ประมาณนี้ เอาลงประมาณสะดือนะคะ แล้ว วาดไปอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเคนะ ลองฝึกตามดูนะคะ ต่อไปจะเป็นท่าสควอตนะคะ สำหรับสายเริ่มต้นเนาะ อยู่ประมาณนี้ ลงอย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ขยับออกไป อย่างนี้นะคะ อย่าให้หัวเข่าเลยปลายเท้านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่าที่สาม แบะปลายเท้าออกนะคะ ลงอย่างนี้ โน้ม สี่สิบห้า องศาจะได้ขาในเบียดด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปลองทำดูนะคะ อันนี้จะเป็นค่ะ ทีนี้ คลิปแรกปาทำเป็นเล่นในส่วนของแขนนะคะ คลิปที่สองจะเล่นในส่วนของหน้าท้องขาก้นนะคะ อ่าท่าแรกนะคะ น้ำหนักปาแนะนำเท่าที่เราไหวนะนะคะ ของปาปาใช้อยู่ที่สามสิบโลเนาะ เอ่อเพราะว่าปาใช้น้ำหนักตลอดอยู่แล้ว มันกล้ามเนื้อมันมันชินกับการใช้น้ำหนักอยู่แล้ว แต่ถ้าคนที่เริ่มต้นปาแนะนำจากเบาไปหาหนักนะคะ ก็คือไต่ระดับไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้พัฒนากล้ามเนื้อเราไปเรื่อยๆนะคะ ถามว่าคนไม่ได้ใช้น้ำหนักมันมันเห็นผลไหม มันก็เห็นผลแต่ว่ามันช้าแล้วมันจะทำให้เราท้อระหว่างทางที่เราออกกำลังกายเราไม่เห็นผลสักทีมันขี้เกียจนะเข้าใจไหมนะคะ ก็เลยแนะนำให้ใช้น้ำหนักเข้ามาช่วยดีกว่า แล้ว เรื่องการออกกำลังกายค่ะปาไม่ได้มีท่าอะไรเยอะมากนะคะ ก็คือจะเล่นท่าเดิมๆซ้ำไปซ้ำมานะคะ แต่ส่วนมากปาจะเน้นเวทมากกว่า cardio นะคะ อ่าเริ่มกันเลย ท่าแรกนะ ยืนประมาณนี้ใช่ไหม แล้วเตะออกไป เตะขาไปอย่างนี้นะคะ เวลาลงให้พับส่วนนี้ลงไปนะคะ ดันสะโพกไปข้างหลัง ลง พับ อ่ะถือผิดข้างอย่างนี้นะคะ ถ้าเราพลอยเท้าข้างนี้ปาจะถือดัมเบลข้างข้างซ้ายนะคะ อ่าเวลาลงพับลงไปอย่างนี้ แตะลงมาทางนี้นะคะ ขึ้นบีบเกร็งลงพับ ตรงช่วงช่วงหน้าท้องลงไป เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ลง หนึ่ง สอง สาม หรือจะกางแขนอย่างนี้ได้ สี่ ห้า ท่านี้ได้ส่วนไหน ขาหน้าท้องก้น แต่มันจะทำให้ก้นช่วงเนี้ย มันมันเด้งขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาเราก้มลงอย่างนี้ใช่ไหม ดันสะโพกไปข้างหลัง มันจะโดนในส่วนของก้นมากๆนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ สี่ ห้า หก ทำช้าๆ เจ็ด แปด เก้า ล็อกลำตัวไว้นะ อย่าให้หลังแอ่นนะคะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ เปลี่ยนข้าง ยืนอย่างนี้ เตะออกไปนะคะ เตะออกไปประมาณฝ่ามือนึงนะคะ ไม่ต้องห่างมากนะ อ่ะ ข้างนี้ลง หนึ่ง สอง เกร็งหน้าท้อง บีบก้น สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะคะ อ่า ท่าต่อไป ถืออย่างนี้ ยืนห่างประมาณนี้นะคะ จะหันข้างให้ดู แล้วเดี๋ยวจะหันหน้าให้ดู ยืนประมาณนี้นะคะ เวลาลงเหมือนเดิม เวลายืนยืนอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าเราจะเล่นท่าสควอต น่าจะดิฟสควอต จำไม่ได้ เก็บเข้าไป เก็บพุงเข้าไป อย่างนี้นะคะ พร้อม ยืนอย่างนี้ ดันสะโพกไปข้างหลังนะคะ ลงอย่างนี้ หนึ่ง สอง อย่าให้หลังแอน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ท่านี้ได้ส่วนไหน เวลาเราก้มลงอย่างนี้ มันจะโดนในส่วนของแก้มก้นมากๆนะคะ แล้วก็โดนในส่วนของขาหลังนะคะ แล้วเวลาเราขึ้น เราเก่ง จะได้ขาได้ก้น ได้หน้าท้องนะคะ อ่า ท่าต่อไป หายใจแป๊บ ล้าวมากเลยนะ มันจะล้าวก้นมาก พยายามเล่นท่าสควอตบ่อยๆ มันจะได้ส่วนของหน้าท้องนะคะ แล้วมันจะลดในส่วนของข้างลำตัวนะคะ ให้ข้างลำตัวเราบางอ่ะ ไขมันมันจะบางลง แล้วกล้ามเนื้อมันจะขึ้นมาแทนนะคะ เอาไหนดี อ๋อ อ่ะ โอเค ยังอยู่ในน้ำหนักเดิมนะคะ อ่ะ ท่านี้ กลางแล้วใช่ไหม ทีนี้จะยืนอย่างนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ลงเหมือนท่าที่สองนะ ดันสะโพกไปข้างหลัง อย่างนี้ หนึ่ง ปาไม่รู้นะว่าเขาเรียกท่าอะไรนะคะ สอง แต่ถ้าปกติแล้ว ถ้าทำแล้วมันได้ผลก็จะทำตลอด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอ้แม่เจ้า เจ็บก้น อ่ะ ท่าที่ท่าที่สี่นะคะ ท่าที่สี่ปาจะใช้น้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบนะ อ่ะท่าสควอตเนาะ อยากได้ก้นต้องลงให้ลึกนะคะ ยืนประมาณนี้เนาะ อ่ะพร้อม หนึ่งเวลาลงนะคะ ลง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  ขมิบก้นเข้าไป ดันเข้าไปอย่างนี้ดันเข้าไปในซอกขาอ้าขาออกนะคะ อ่าเวลาขึ้นจะขึ้น อึ๊บให้ดันสะโพกไปข้างหลัง ลงลงลงอย่าให้หัวเข่าเลยไปเท้าโค้งก้นเข้ามา ดันเข้าไปอึ๊บอย่างนี้นะคะเวลาจะขึ้น อย่างนี้ลง อึ๊บ ดันเข้าไปอย่างนี้นะคะอย่าให้หัวเข่าเลยไปเท้า สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เหมือนก้นมันจะบอกว่ากูไปทำอะไรให้มึง อ่ะทีนี้ ท่าที่สี่ใช่ไหมท่าที่ห้านะคะ เราต้องหาที่เกาะ เดี๋ยวนะ มา ยังอยู่ในท่าปั้นก้นอยู่เนาะ อ่ะท่านี้ปาแนะนำให้หาที่เกาะนะคะแล้วใส่ถุงทรายเข้าไปนะคะ มันจะเล่นปาจะเล่นในส่วนของปั้นก้นนะคะแล้วก็เพิ่มแก้มก้นเนาะอ่ะยืนลักษณะนี้นะ ท่าแรกจะเอาลงไปประมาณนี้ เตะขาขึ้นไป อย่างนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมันจะได้ส่วนของนี้เจ็ดเวลาเตะขึ้นเกร็งหน้าท้องด้วยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าอ่ะอีกข้างนะคะเวลายืนไม่ต้องยืนตรงนะให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะแล้วแล้วก็เกร็งหน้าท้องเกร็งเข้าไปเลยนะคะอย่างนี้เนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ไหวไหม โอ้ย โอ้ย จะเป็นลม หอบ เวทอะ มัน ปาชอบเวทเพราะว่าหนึ่ง มันเล่นได้ต่อเนื่องแล้วมันขยี้ไปเรื่อยๆขยี้ไปเรื่อยๆ cardio ปาไม่ชอบคือ มันได้เอ่อเหงื่อได้อะไรเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่าของส่วนตัวนะคนอื่นยังไงปาไม่รู้เนาะ เอ่อผิดถูกไม่ว่ากันนะ มันจะทำให้เหนื่อย แล้ว มันไปต่อได้ไม่เยอะนะส่วนตัวนะคะ cardio นะแต่ถ้าเป็น weight คือ พักหน่อยๆแล้วก็ขยี้ไปเรื่อยๆกล้ามเนื้อมันจะรู้สึกมันเป๊ะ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 ไปเรื่อยๆปาจะชอบอย่างนั้นเหมือนปาเป็นคนที่ชอบแบบ ให้มันล้าวขยี้ไปเรื่อยๆนะเข้าใจไหมแต่ถ้า cardio มันหอบแล้วปาเราจะไปต่อไม่ได้แต่ถ้า weight น่ะมันมันรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยแต่ว่ามันยังไปต่อได้อะไรประมาณนี้อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะอ่ะ ทีนี้ ที่สองนะ พับขึ้นอย่างนี้อยู่ในลักษณะเหมือนตัว L นะคะ เข่าอยู่ประมาณนี้นะคะ อย่าให้หัวเข่างอเด้อมันจะมัน ไม่ใช่ให้งอไปเลยเป็นจนเลยปลายเท้านะให้งอในลักษณะนี้นะคะเตะขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่เก่งหน้าท้องเข้าไปห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ขาสั่นดิกๆสิบสามเห็นไหมสิบสี่ สิบห้า อ่ะ อีกข้างนะคะ พร้อมงอขึ้นมานะคะประมาณนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ หายใจก่อน โอ้ย คนเต้นตึบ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  อ่ะ ท่าต่อไป นี้นะคะ พร้อม งอเข่าอย่างนี้นะคะเตะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ท่าแรกท่าสองจะได้แก้มก้น ท่าสามจะได้ส่วนของ ก้นเด้งนะคะ ใครที่สะโพกยุบสะโพกบุ๋มลองทำดูนะคะ ท่าหนึ่งกับท่าสองนะ อ่า อีกข้าง เหมือนเดิมนะคะ เก็บพุงเข้าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอ้ย วันนี้คือ เป็นคลิปยาวที่แบบยาวจริงๆนะ ปกติปาจะทำคลิปแค่ เจ็ดนาที สิบนาที ห้านาที คือ สูงสุดประมาณเจ็ดไป มีคลิปหนึ่งที่สิบเจ็ดนาทีนะคะ อ่ะ ท่าต่อไป ขยับเก้าอี้เข้าไป อันนี้นะ จะเป็นท่าสควอตนะคะ พร้อม ลงอย่างนี้นะคะ อย่าให้หัวเข่าเลยปลายเท้า ถ้าหัวเข่ารู้สึกว่าหัวเข่าเลยปลายเท้าให้ดันสะโพกไปข้างหลัง อย่างนี้นะคะ อย่างนี้เนาะ เกาะเก้าอี้ไว้ ถ้าใครที่ ชินแล้วก็ไม่ต้องเกาะอย่างนี้ ขึ้นบีบเกร็ง ขึ้นบีบเกร็ง แต่ถ้าใคร ยังไม่ชินกับการสควอต เกาะเก้าอี้ไว้ ขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เวลาลงอย่าให้หัวเข่าเลยปลายเท้า แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ ขยับเอาอีก อย่างนี้นะคะ เกร็งหน้าท้องเข้าไป ฮึบ อย่างนี้ พร้อม ลง หนึ่ง สอง สาม ท่านี้จะได้ขาในเบียด สี่ด้วย ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้า โอเค ต่อไปเป็นคลิปที่สามนะคะ คิดก่อนว่าเป็นท่าไหน <laughs> โอเค